ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม
อ้าวอ้าวเจริญพรเจริญพร
สาธุสาธุ โอ้ด่วน
เอาด่วน
วินาทีสุดท้ายปูว่า
ฝ่าขาดพี่น้องโค้งสุดท้าย
ฝาก ปู่ขุน
ห้องสุดท้ายแล้วนะเอา
ปูขุน
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะปู
เอาปูสี
พร้อมแล้ววะ
ขัดตัวเด็ดให้พี่น้อง
อ่าบ อืมบพูด
โค้งสุดท้ายว่าท่านเอานี่เนาะ
ค่ะปูค่ะ
ครับผม
อ้าวเขียนเลย
จ้าปู
หนึ่งศูนย์
โอ้ มาแล้วปู
หนึ่งศูนย์สามศูนย์
อืม
สามศูนย์หลักศูนย์
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
บานนี้ก็หกหกเจ็ด
หกเจ็ด
เก้าเจ็ด
อืม กลับหัวมันไว้เก้าเจ็ด
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
วิ่งกับไอ้เอาสามตัวนำเริ่มตัวสามตัวกะ
เนี่ยเอาสามตัวนำเลยปู
เก้าศูนย์สี่
โอ้เขาตัวเก้าอีกแล้วเนาะปูเก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่แล้วก็สองเอสองศูนย์เก้า
อืมสองศูนย์เก้าค่ะปู
แล้วก็มันก็ยังอีกตัวหนึ่งวะเอาซ้ำนี่ละสองตัวนี่ละ
โอ้
มันจำบ่ได้
จำได้ซ้ำนี้เนาะปูมันสิมันสิออกซ้ำนี่
อืมอันมานี่
ครับ
คันวิ่ง อันโตวเดียวอันลูดศูนย์ไว้กันศูนย์นี่คือลูดได้ทั้งบนทั้งล่างเนื้อศูนย์
โอศูนย์วิ่งรูดศูนย์
ลูด
อ๋อศูนย์ยังไงเลย
เออแล้วก็ตัวร่องมากก็เอาไว้คนละกลุ่มเก้านี่วิ่งล่างลูดเก้า
อืม วิ่งศูนย์ก็
เก้าบ่มานี่คือศูนย์คุ้มหมดเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับผม
อืม
แล้วก็ตัวกลมเด่นสามตัวกับเก้าศูนย์สี่นั่นน่ะ
โอ้
กลมเด่นเก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
อืม
คันสองตัวกับกลมกลมศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะปู
ตัวร่องกะตัวกลมอีกตัวหนึ่งกะสามศูนย์
อืมอ๋อสามศูนย์ค่ะปู
เก้าสอง
เก้าสอง
กลุ่มนั้นก็ล่องมาเด้อกลุ่มนั้นเด้อตกล่องมาเด้อนั่นเด้อมันเป็นตกไปถิ่มเด้อนั่น
ค่ะ อ่าแตกเป็นแตกเนาะปู
ครับผม
เออเออแตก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 เป็นแตกละงวดนี่
อืม
พ่อหารถคน
นะ
คันผู้ใดได้ศูนย์สี่ผู้นั้นสลับรางวัลรถ
โอ้ สาธุค่ะปู
โอ้ซ้ำถึงแล้วว่าสังปู
ถึงแล้วคันผู้ใดได้ศูนย์สี่
แล้วแต่ว่าผู้ใดสิได้น้อยได้หลายติปู
แม่น
อื
โอ้
ม
ตัวฟันได้ไหม
ตัวฟัน
แตกซาแตกใจตัวนี้ล่ะ
โอ
โอ้ แตก้ซะ
ย พี่น้องเอ้ยมาว่าเป็นตาดีใจไว้ทาแท้เนาะเออ
ติดติดต่อหมอไว้จะยิบรถผู้ใดรับสุจี้
เออ เอา
นึกว่ากันจะสิ
ว่า
แม่
มันผู้ซื้อนี่ผู้รับดิผู้รับนี่ถ้ายิบรถ
ติด ว่าติดต่อหมอลำไปแต่งานหรือว่าแม่นต้นนี่
เออ
ติดต่อหมอไว้
ถ้าผู้ซื้อถ้าผู้ซื้อว่าเป็นหยังถ้าผู้ซื้อ
โอ้
เจ้โอ้
ถ้าผู้ซื้อรวย
โอ
อืม
ผู้รับ้นี่เละเทะเลยเละตุ้มเปะเลยฮ่าฮ่าว่ามันได้ว่ามัน
จ้าปูจ้า
ว่ามันว่ามันแล้วว่าอีหลีว่าถึงอีหลีนั่นแหละครับสุดที่ว่าได้ซื้อ
เอากระถืออีหลีล่ะปู
มันสิออกมาปูมือแรกนี่
ปูเน้นตัวใดก็แตกมาหลายงวดแล้วเนาะแม่นบ่ล่ะ
เออ
เออ มันก็บ่แม่นซั่นดิ
พันล้านไปเลยนี่
โอ
โอ้
้ ตัวเก่งว่าสันเถอะ
อ้าวพี่น้อง เออ
มันเหลือเข้าไปในวัดแน่บ่ล่ะปูเขาพ่ายเข้าไปให้
ครับผู้ใด ผู้ใด
เขาพ่ายเข้าไปส่งแน่แน่บ่ล่ะ
เออผู้ใดบ่มันบ่มีนั่นล่ะ
โอ้
เขา
ไม่มีผู้ใดพ่ายเข้าไปเลย
เขาเจ้ารักมันหมดแล้วว่าเห็นบ่ได้ยินได้ยินแต่ชื่อเขาก็
เออ
เขาก็ว่ามันหมดตั้งแต่ตั้งแต่อันออกเปิดหีบเปิดอัน
อืม เออ
อันนั้นเขาผลมาสั่นเปิดกล้องก็หมดเลยเขาว่า
ครับผม
โอ้
โอ
ย
้
ตัวไหนมาได้ก็ถือว่าบุญละ
ยพี่น้อง อ่า
ก็ได้อยู่ดอกแต่ว่ามันยังบ่มันยังบ่เต็มความจุปานใด
อ่า
ประมาณจักหกห้าหกสิบนี่ละ
โอ
โอ้
้ โอ
เอา
มัน้บ่ทันจุใจยังบ่ถึงก็บ่จักดอกว่าท่านได้นับ
อ่า
ใจแล้วเด้อ
ครับผม
จ้าปูจ้า
เอาก็เป็น
อ่าทำเลยฮะ
ค่ะปูค่ะสาธุค่ะปู
ครับผม
อ่าอ่า
อ่ะปูคุ้นนะคะมาแล้วพี่น้องยิปซี่ว้าดเด็ดสุดๆเลย
ครับผม อืม
มายัง
คือปูเน้นตรงว่าเพิ่นละบอกว่าผู้ใดตกรถตกล่าเนาะก็ซื้อตัวนี้ไว้เลย
เออ แม่น อืม ยังเป็นตัวเก่าบ่มาเอง
ได้แท้ ได้แท้พี่น้อง
ค่ะ
เนาะได้เงินใส่ปีใหม่แท้เพิ่นว่า
อืม
ที่ว่าซั่นปูเพิ่นให้มาหลายงวดเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาหลายงวดแล้ว
อืม ค่ะ
เขาสามตัวก็เข้า
อืมสามตัวลืมระบาย
สองตัวก็เข้า
เอามา สามตัวอย่าลืมนะคะ ตั้งแต่ต่องวดเก้าศูนย์สี่
อ่า เก้าศูนย์สี่นี่ปิดเมืองซื้อเลย
ผู้ใดหยิบจับ
ครับผม
ไว้แล้วให้มีเฮน้ำกัน
โค้งโค้งสุดท้ายนี่ก็
เพิ่นยังย่ำคือเก่า
ก็ยังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะแต่ว่าก็มีบุญมีลางเนาะก็อย่าลืมตัดนะพี่น้องเก้าศูนย์สี่อย่าลืมเก้าศูนย์อ่าศูนย์สี่ศูนย์สี่ปูเน้นๆเลย
อืม เออเพิ่นเน้นศูนย์สี่
เนาะคือกินขาดเลยสำหรับตัวนี้พันล้านเปอร์เซ็นต์ผลเลยพี่น้อง
อื
เนาะ
ม
เอ่อแล้วก็สองเก้าห้องที่เน้นให้มากเนาะสองเก้าสองสี่
อ่าตัวนี้ตัวนี้ตั้งแต่ต่องวดนี่แหละพี่น้อง FC ผู้ใดที่ติดตามปู่ขุนอยู่ก็คงจะเห็นนะคะ
ครับผม อ่า ก็ตามนั้นล่ะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ก็รอลุ้นว่า เขามาหลายงวดติดแล้วพี่น้องก็จักสิว่าจังไดเนาะก็เลขปูเข้าอีหลี
อืม ค่ะ
เนาะเพิ่นเน้นตัวใดก็ออกตัวนั้น
ค่ะ
อ่าว่าหันกับโค้งสุดท้ายกับ 614นะ
อืม แม่นแม่นแม่น
ก็เข้าครับผม อ่า
เอ่อฝันว่าอันที่ว่าทะเบียนรถมหาเฮงเนาะ
อ่าเว้ากันอยู่ทะเบียนรถผมนี่ปูสลับอ่าอันนี้คือกันอันนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง
มือโค้งสุดท้าย อันนี้เพิ่นอันนี้แอดสังเกตเบิ่งเพิ่นย้ำศูนย์สี่
อืม อ่ากันอันกับศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่แหละพี่น้องแต่ว่าเก้าสองนั่นเป็นตัวอันนั้นร่อง
อืม
เนาะ
สามตัวก็สองศูนย์เก้า
อ่าจะตัดได้คือกัน
ค่ะ
อ่า ตัวนี้ก็มีโอกาส
ไปอยู่น้ำกัน
เนาะมีเก้าศูนย์สี่มี
ค่ะ
อ่าสองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
อ่า
ที่นี่แน่อ่าบัถิ่มศูนย์
ครับผม วิ่งศูนย์วิ่งเก้าละผู้ใดเลือกพี่น้องตามที่ตามเนาะเก้าสองอ่าอ่าก็ตรงกันกับวันไม้ป้ายแดงคือกันแหละพี่น้อง
ค่ะ อืมแม่น
ป้ายแดงของแอดมินที่กัน
อ่า
เนาะก็ว่าแน่ว่านอนแหละ
อ่าผู้ใด
เนาะศูนย์ศูนย์สี่นี่ก็คักคือกัน
อ่า
อืมคักก็สั่นพี่น้องคักหลาย
อ่า
เออสั่งสุกี้กินหารถเพนว่า
อ่าก็รุ่นไปนำกันเนาะมื้อแรกนี่
อ่า
มื้อนี้ก็สามสิบแล้ว
ครับผม
โอ้ให้เฮปังปัง
ผมชุดไทาย
อ่านี่นะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทวนแนวทางให้เด้อค่ะเด้อแนวทางปู่ขุนนะคะ
ครับ
ชุดจับคู่ โค้งสุดท้ายเมื่อกี้นี่ที่ปูเขาซ้ายมาหนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เก้าอ่า มาไปแปดนี่ก็หกเจ็ดเก้าเจ็ดพร้อมอ่าเพิ่นว่ากลับหัวไว้นำจักหน่อย
ครับผม
เก้าสองแต่ว่าปูว่าสองเก่าได้พี่น้องเด้อ
อืม
อ่าหรือว่าจะมาแล้วเก้าสองงวดที่แล้วตัวนี้นี่ว่าเรียนรางวัลใหญ่พอดีนี่เก้าสองนี่
ครับ
เอาให้ปังๆสำหรับอ่าชุดสามตัวก็คือเก้าศูนย์สี่
ครับผม
นะคะ และก็สองศูนย์เก้าเพิ่นว่าศูนย์นี่มีโอกาสไปทั้งบนทั้งล่างสำหรับอ่าสายสายกีฬา
ครับผม
<laughs> นะคะศูนย์ตัวตัวแต่ว่าเด่นเด่นๆนี่ก็น่าจะเป็นศูนย์เนาะมาเองเนาะ
ครับผม
อ่านะ
ก็คือเน้นศูนย์หลับพี่น้อง
อ่า
มีศูนย์บนศูนย์ล่างอุ่นใจเลย
อ่า
งวดนี้
ค่ะ
อย่าพลาดเด็ดขาด
ค่ะ
เนาะอ่าโซกโซกมันมันใจปีใหม่ได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ
อืม ค่ะ